ชาวเน็ตประณาม โอปปาณิสราขอแจง โดนชาวเน็ตกล่าวหา สูบบุหรี่ไฟฟ้าในคลินิก หมอโอ๊คสมิธออกสื่อ ยืนยันไม่สูบบุหรี่ พร้อมชี้ชัดชี้ชัด ภาพที่เห็นคืออะไรกันแน่ เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่หลายคนเห็นแล้วยิ้มตามกับเรื่องราวในครอบครัวของโอปปาณิสรา กับหมอโอ๊คสมิธและลูกสาว น้องอลิน เหตุจากน้องไม่เชื่อว่าคุณพ่อเป็นนักร้อง ส่วนคุณแม่เป็นแอร์ โดยน้องบอกว่าพ่อไม่ใช่นักร้อง ส่วนแม่ไม่มีอาชีพ ทำเอาชาวเน็ตเอ็นดูไปตามๆกัน โดยงานนี้กลับมีประเด็นขึ้นมา หลังเพจดังได้มีการแชร์เรื่องราวน่ารักน่ารักในครั้งนี้ แต่กลับมีคอมเมนต์หนึ่งเข้ามากล่าวหา โอฟปาณิสราบอกว่าและถ้าให้ดี แม่ไม่ควรสูบบุหรี่ไฟฟ้าในคลินิกของพ่อ และเอาออกสื่อโซเชียลค่ะ วันนั้นบังเอิญดูคลิปแล้วเห็นพอดี ทั้งนี้ทางโอฟปาณิสรา ก็ได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าวว่า สวัสดีค่ะ โอปอนะคะ เกรงว่าจะมีความเข้าใจผิดค่ะ ที่เห็นปอถือในคลิป เรียกว่า แพนทรอกซ์ เป็นตัวยา ลดความเจ็บปวด ที่ไว้ใช้ทางการแพทย์ในคลินิกเวชกรรม ตามมาตรฐานการรักษา คลินิกเป็นเขตปลอดบุหรี่ และปอไม่สูบบุหรี่ ทั้งบุหรี่ธรรมดา และบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ ขอบคุณนะคะ นอกจากนี้โอฟยังได้แชร์โพสต์จากทางเพจ พร้อมโพสต์ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้แบบชัดๆ อีกครั้งว่าจากโพสต์นี้ มีคอมเมนต์ที่กล่าวหาว่าแม่โอปสูบบุหรี่ไฟฟ้าในคลินิก ซึ่งแม่โอปถือว่าเป็นข้อกล่าวหาที่น่ากลัวมาก แม่โอปจะขออนุญาตแปะคลิปต้องสงสัยไว้ในคอมเมนต์นี้ของแม่โอป และขออนุญาตชี้แจงว่าที่เห็นแม่โอบถือในคลิป เรียกว่าแพนทรอกซ์เป็นตัวยา ลดความเจ็บปวด ที่ไว้ใช้ทางการแพทย์ในคลินิกเวชกรรม ตามมาตรฐานการรักษา คลินิกเป็นเขตปลอดบุหรี่ แม่ไม่สูบบุหรี่ ทั้งบุหรี่ธรรมดา และบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ รบกวนพิจารณาข้อเท็จจริง ก่อนคอมเมนต์ให้เกิดความเสียหายนะคะ ขอบคุณค่ะ